มาไวหรือมาไว
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรากำลัง จะไปเที่ยวสระบุรีกันนะครับ กำลังออกจากบ้าน <coughs> ไปเจอกันที่ จุดรวมแล้วกัน ไปรวมกับสมาชิกแก๊งแถวกาญจนานะ นอนนอนอยู่นอนอยู่ใต้เบาะ ฮะ ไป ไปครับ ออกเดินทาง สระบุรีมวกเหล็ก จุดแรกที่เราจะไปแวะก่อนเข้ารีสอร์ทอ่ะเราจะไป อุโมงค์พระพุทธฉายก่อน อุโมงค์พระพุทธฉายเสร็จต่อด้วย อ่างเก็บน้ำ ไปทางไหนวะ อ้าว ไม่มีใครมาเลย ไปทางไหนวะ เลี้ยวนู้นป่ะ
ตรงไปเนี่ยมั้ง
เออ
ไปรอที่ร่มๆ
อันนี้เราอยู่ที่อุโมงค์พระพุทธฉายแล้วนะครับ เราจะเดินเข้าไปดูข้างใน แดดร้อนว่ะ
เขาบอกว่าเป็น signature ของสระบุรีเหรอ
อืม
นี่เรามาไม่เขียวชอุ่มเหมือนเขาเลยนะ
ไม่เขียวเลย
แต่เป็นสิ่งนี้ก็ได้โทนไปอีกแบบ
นี่เป็นโทนน้ำตาลครับ
โทนทะเลทราย
แดดอย่างร้อนอ่ะ เราเข้ามาในอุโมงค์แล้วนะ
Hey, yo. Here we go, making million, getting I C zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy, here we go.
เฮ้ยโบ๊ททรงนี้ได้อะ เหมือนพวกนั้นอ่ะ
อ่าโจโฉโจโฉโจโฉ
เก็บหน่อไม้อ่ะ เก็บหน่อไม้อ่ะ วันนี้ผมจะพามาดูอาหารป่ากัน โจโฉ featuring กับข้องน้ำบอมเนี่ย โหคนดังมาเยอะเลยเหรอ
ไหน
โอ้โห
ไหนหันหันมาหน่อยโจโฉ
อันนี้เป็นโจโฉเวอร์ชันอ้วน
ต้อนรับเลย
วันนี้จะทำไข่เจียวคนใต้กินนะครับ
ไข่ไม่เอาเปลี่ยนเมนูได้ไหม
ไม่ได้ครับต้องต้องมีไข่เจียว
เจ้าจอร์จ
ตัดไข่เจียวชะอมออกก็เป็นไข่เจียวอะไรนะ
คนใต้ก่อน เป็นไข่ตุ๋น ให้แฟนพี่เด็กประถมปะเนี่ย พี่ทุกคนอยากรู้ พี่ตอบตรงนี้ให้ชัดเลย
อีกประมาณสองกิโลถึง ที่พัก ที่พักชื่อ เคียกวาลินรีสอร์ท นะครับ โอ้ นี่เหรอมั้ง ติดต่อตรงไหนวะ
ให้ขึ้นมาถึงข้างบนนี้เหรอ
ไม่รู้เลย น่าจะทำที่ให้จอดนี่แหละมั้ง อืม ถึงแล้ว ไปติดต่อ เจ้าของก่อน
Hey, yeah. Here we go, making million, getting I C zone, flexing, mm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making million, getting I C zone, flexing, mm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy, uh. It's so icy, icy, icy on my neck combination. 새로운 강가지 머리 swag 남들이 잘 때 돈 쓸어 담지 breaking good, life is good. 한동안 잊었어 이 느낌을 for better life, for better love. 이제는 나도 두 배 벌어. I don't give a fuck, who should give a fuck. 요즘 애들이 병신놀이 하는 거 No one give a fuck, take care of a house. 쓸어 담아 다 나이 먹었어 후회하지 않아 나요. Let's be straight, enemies mashed potato 네 커리어 terminate. 좀 봐봐 마주어 새끼들 니네 주제를 알아매. Making million, getting I C zone, flexing, mm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making million, getting I C zone, flexing, mm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy.
필요해도 많은 시간 살 돈이 섣불리 시작해서 이제 바빠니 랩스타일 비슷해 내 스타일 대스트랙 고마워 네 관심은 바순이 몇 중에 없는 매일에는 정중히 인사드려볼 일 없어 우린 pardon me 왜 고기 마시기 전에 차린 정신 도벼락에 미쳐버린 때 늦어진 타이밍에
พี่เบียร์พี่โน้ตได้เลย ปลาร้าน้ำตก
เป็นไงบ้างครับคุณมาร์ค
ร้อน
คุณว่าคุณ น้ำน้ำใสปะ
ที่นู่นสองห้า
ฮะ
อะไรนะ
ปลาร้าน้ำตกอ่ะ
ที่ ร้านในนั่นน่ะนะระฆังอะไรนะ
เออ เออ
คนละครั้งอะนะ
กดครั้งเจ้าขายสองห้าตั้งแต่เริ่มมาเลย พี่เก๋บอกตั้งแต่เริ่มแล้วอะ ร้อนครับร้อน
ร้อนร้อนเฮียเลย
I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making million, getting I C zone, flexing, mm, I've been Make it trendy, we look sexy.
필요해도 많은 시간 살 돈이 섣불리 시작해서 이제 밥벌이 랩스타일 비슷해 내 스타일 this track 고마워 네 관심은 빠순이 거춘이 없는 매일에는 정중히 인사드려볼 일 없어 우린 pardon me 윗공기 마시기 전에 차린 정신 돈벼락에 미쳐버린 때 늦어진 널 타이밍에 Ball like a Alonzo rim get the shot go free throw 나는 몸만 하면 그때 벌고 변한 건 없어 Don't like a full bro 좀 달라 보여 그거 벗겨진 색안경 논팽이였던 놈 이제 벌어더러 one currency 바꿔 Cash rules everything around me 유명세는 너나 가져 fuck that love.
Go, making really.